สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ อี พี สองแล้วนะคะ
อีพี สองค่ะ เราจะมาแกะอันนี้กัน
อันนี้คือของที่เฟยอยากได้เลย
ไม่เคย
ไม่เคยอะไร
ไม่เคยอยากได้เลย สักครั้งเดียว
คือ
สมุด เออทำไมปวดอีจัง เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องน้ำนะคะ
ไปทำไม
นี่นะคะ
พี่เฟยแกะออกมาเลย
มา <gasps> โอ้ my god
ขอบคุณ เอฟ ซีด้วย
ใครอยากได้นะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ
ขอบคุณเอฟซีด้วยเฟยขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย
ใครอยากได้นะคะ แต่พี่เฟย์ไม่อยากได้เลยค่ะ แต่พี่ทำอันนี้ไว้ให้
ไปไปเจอกัน
เดี๋ยวไปเจอกันในห้องน้ำ
เราทำในห้องน้ำไปทำอะไรคะ
นะคะแบบนี้นะ
แต่จริงที่นี่ก็มีทั้งกาแฟมี all day dining แต่จริงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
วัฒนธรรมคือ
คลิปนี้พี่พี่ได้อยู่เลยแค่แป๊บเดียวนะคะ ใช่ไหมพี่เฟย์
แล้วก็จะไปเจอกันในห้องน้ำนะ
ปาท่องโก
เดี๋ยวพี่ฟีไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่
๋ บักกุเตอย่างเงี้ยนะ
เอา เอาไปให้นะ อันนี้นะ แบบนี้นะ กิฟนะ
บาย เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ พี่พอหยุดคลิป
หยุด
นะคะ
พาน้องๆชมบ้านเรา
เดี๋ยวจะพาชมบ้านกันค่ะ ศิลปะของพี่เฟย์นะคะ ก็มีป้าย ชื่อว่าโฟเฟคิชช็อป แล้วก็มี อันนี้คือห้องเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ก็โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็อันนี้พวกแฟ้มนะคะ แล้วก็อันนี้คือชั้นวางของ อันนี้คือปฏิทินไทยนะคะ นี่คือยา นี่คือหน้าทีวีค่ะ มีทีวีแล้วก็มีพัดลมค่ะ
คือเขาข้าวมันจะ
แล้วก็นี่คือโต๊ะวางของค่ะ แล้วก็มีหน้าต่าง
ซึ่งเป็นแบบโบราณแล้ว
นี่ลูกเต๋ายักษ์ค่ะ มันขาดไปแล้วค่ะ
แกงเผ็ด
นี่คือบ้างไหมไอติมค่ะ
ซูชิเหรอเชฟ
อันนี้คือ ของเล่นค่ะ มีหมากฝรั่งด้วย
มีห้าสีเบญจคือห้า นะ
พี่โฟไม่ค่อยกิน
ซึ่งต้องบอกว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองพระด้วย
อันนี้คือของเล่นนะคะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะมีเรื่องของเรื่องของมงคล นะฮะ
มี
มีหน้าสังขยาหน้ากะชี
อันนี้คือ ตุ๊กตาน่ารักนาฬิกาปลดมันเสียแล้ว
หน้า กุ้งหน้าหมู แล้วก็น่ารัก
ก็อันนี้คือรูปค่ะ
ไอ้นี่เขาน่ารักอยู่นี่น่ารักอยู่นี่
มีกระปุกออมสินด้วย มีลูกโป่งค่ะ
ทีนี้ลองหน่อยไหมหน้าตาน่าทานแล้วรสชาติ น้องผมร้องมาสี่ห้ารอบแล้ว ต้องลองแล้ว โอ้โห แค่เห็นก็อดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับ ร้านนี้ทำเอาพวกเราทุกคนเนี่ยหยุดเคี้ยวกันแทบไม่ได้เลย
อันนี้คือโต๊ะค่ะ นี่คลิปนี้จะนานคลิปนี้ได้แค่แป๊บเดียวนะคะ
โดยเฉพาะหมูจากกล้วยครับหรือว่าปลาท่องโขนั่นเองทานคู่กับโก
เฟ
แป๊บนึง เรานะคะจะไปซื้อของกัน เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เอาแมสก่อน
สำหรับอันนี้นะคะ
เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สามแต่ ตอนเย็นพรุ่งนี้นะตอนหกโมงนะบ๊ายบาย
มาพี่